สวัสดีค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะคะ ในช่วง Cooking by CKlove ค่ะเพื่อนๆ วันนี้ดิฉันจะทำอะไรคะ จะทำ เส้นหมี่ไก่ฉีกค่ะ เราจะใช้อกไก่ แล้วก็อันนี้ก็คือผักที่เราจะแนมนะคะ จะกินกับแกล้มค่ะ วัตถุดิบอุปกรณ์มีแค่นี้จริงๆค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ เราจะลวกเส้นก่อนค่ะ สูตรใครก็สูตรใครนะคะ ของเราทำแบบง่ายๆ ตามสไตล์ที่ เราอยากทานค่ะ เรามีอะไรเราก็ใส่ไปค่ะ ต้มซุป ดิฉันจะทานกับน้ำซุปค่ะ อันนี้อกไก่ ใส่ผงปรุงรสค่ะ ทำแบบนี้ค่ะ เอาไว้ซดนะคะ พอไก่สุก พอผักสุก ดิฉันก็จะเอาไก่มาฉีก แล้วก็ จะจัดเสิร์ฟเลยค่ะ รอก่อนนะ เราจะไม่ฉีกเล็กนะคะ เราจะฉีกที่เราชอบค่ะ เราจะใส่น้ำซุปที่เราปรุงเตรียมไว้ค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่ กระเทียมเจียวแล้วก็น้ำกระเทียมเจียวที่เราเตรียมไว้นะคะ จากนั้นเราจะคลุกค่ะ ชอบแบบไหนก็ปรุงแบบนั้นเลยนะคะ จะได้แบบนี้ ดิฉันจะชิมก่อน เสร็จแล้วจะได้แบบนี้ค่ะ ดิฉันจะจัดลงจานเลย เสร็จแล้วค่ะ จะได้แบบนี้ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการสนับสนุนนะคะ I love you ค่ะ บางคนอาจจะใส่พริกเพิ่ม เดี๋ยวดิฉันจะใส่พริกเพิ่มค่ะ อืม อร่อยมากๆเลยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ อืม อืม อร่อยมากๆเลยค่ะ